สวัสดีครับเพื่อนครับกรณีสั่งมา อ่าทีนี้ เอ่อ เพื่อนๆบอกว่า พอกดไฟขึ้นนะครับแต่ว่ามันไม่มีอาการร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเสียบปลั๊กแล้วก็เทสดูกันกันนะครับนี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับพอนี่ครับไฟมันจะขึ้นอย่างนี้ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวลองปิดดูครับปิดก็ปิดได้นะครับเปิดก็เปิดได้เปิดนี่ก็คือไฟต้องร้อนนะครับ นี่ผมไม่ได้ใส่น้ำไว้เนาะ นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ จับดู นี่ครับ มันเย็นเจี๊ยบนะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทั้งที่เราเปิดความร้อนแล้วครับ ทีนี้เพื่อนๆนะครับบอกว่าลองเทสให้ดูหน่อยนะครับอันนี้ยังไม่ได้ มันเคลมไม่ได้นะครับเพราะว่าซื้อจากเว็บนะครับ ร้อยกว่าบาทเนาะ อันนี้ลอยลองเปิดดูแล้วครับ หมุนหลวมๆแสดงว่าลูกค้า ลองหมุนออกดูแล้ว เหมือนกับว่าลูกค้าหมุนไม่ออก งานมันเลยเข้าถึงผมนะครับแกะเลยไม่มีอะไร เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะครับเมื่อเราซ่อมนะครับถอดปลั๊กออกครั้ง เสร็จแล้วเราจะหมุนตัวนี้ออกนะครับ หมุนเกลียวหวานด้วยครับเพื่อนครับ นี่ครับหมุนไม่ออก หมุนเข้านะครับหมุนออกตรงฝั่งนี้ โอเคออกแล้วครับผม บางที หมุนออกเองมันไม่ออกนะครับ เปิดออกมาก็จะเป็นเหมือนกระทะน้ำร้อนเลยครับเนี่ย ครับก็จะมีวงจรนะครับด้านในเนาะแบบนี้ นะครับวงจรด้านในแบบนี้ ก็ ก็เหมือนกระทะน้ำร้อนนะครับนี่ครับเป็นวงจรเข้า อ๋อ รู้สาเหตุแล้วครับเพื่อนครับนี่ สาเหตุที่มันไม่ร้อนนะครับ ครับแค่ แค่สายนี้หลุดเองครับนี่ครับ สายข้อต่อตรงนี้หลุดนะครับนี่นี่ครับตรงขั้วนี้นะครับ เวลาเขาขนส่งนะครับมันอาจจะ เด้งแล้วหลุดออกนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนมันโดนเลยสายไหนนี่ครับเจอแล้วนี่ แค่นี้เองนะครับ สายหลวมแล้วก็หลุด เดี๋ยวเราบีบตรงนี้ลงนิดนึงนะครับนี่ นี่คือจุดเล็กจุดน้อยนะครับที่ เพื่อนๆน่าจะเทสเองได้นะครับเวลามีอาการไม่ร้อนหรือว่าอะไรเราเลือกออกมาดูเองได้ นะครับเราก็เสียบไปที่ตำแหน่งที่มันหลุดเลยครับมันจะมีครับรูเสียบของมันอยู่ ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับชัดเจนเลยเนาะ ครับเราก็นี่ครับเสียบเข้าไปเลย มันมีอยู่สายเดียวครับที่หลุดก็คือนี่แหละตำแหน่งนี้แหละ เดี๋ยวเราจะเสียบเสร็จแล้วก็จะมาลองเทสดูกัน เหมือนกับว่าจะเสียบไม่เข้าอ้าว เสียบไม่เข้าด้วยครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ๋อ มันแน่นนี่เองครับ <coughs> ครับ โอเค น่าจะได้แล้วครับ เอ่อ เมื่อกี้นี่นะ สายตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นหลอดไฟนะครับ มันหลุดออกมาเนี่ย เราก็จะมีไว้นี่ครับ ตรงนี้เป็นร่อง เราก็ใส่ที่ร่องมัน เดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กแล้วก็ใส่น้ำดูครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆครับ แล้วก็หงายขึ้นนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่นิดนึงแล้วกันนะครับ ให้มันเป็นกวนออกมานะครับ ใส่น้ำทีเดียวเพื่อจะให้เห็นเสียบปลั๊กครับผม ปึ๊บ เสียบปลั๊กเสร็จแล้วก็มาดูสีแดงครับนี่ครับ ครับ อันนี้แสดงว่าอยู่ในตำแหน่งเปิดอยู่ครับ แล้วก็ลองปิดดู เปิดครับนี่ครับ ทีนี้ อ่า นี่ก็เขียนว่าประมาณ สามนาทีนะครับ มันก็จะร้อนเดือดเลยว่างั้นเนาะ นี่เราก็จะรอสามนาทีนะครับ อันนี้ไม่ถึงสามนาทีด้วยครับ ประมาณหนึ่งไม่ถึงครึ่งครึ่งนาทีครับนี่ครับ ร้อนแล้วครับ เดือดบาบบาบบาบเลยครับ ถือว่าร้อนเร็วมากครับนี่นี่ครับ เห็นไหมนะครับว่าบางทีนะครับ เราอาจคิดว่ามันเสียเยอะนะครับ เราไปหาช่างเราจะเสียเงินเพิ่ม เรารื้อเองนะครับ แล้วก็ลองทำเองนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญเราอย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราซ่อมอะไหล่ไฟฟ้าทุกชนิดเลยนะครับ ถอดปลั๊กทุกครั้ง แล้วก็หาพื้นรองอย่างนี้นะครับ พื้นยางนะครับ อย่าเป็นพื้นยางหรือไม้ก็ได้ครับ แต่อย่าเป็นปูนนะครับ แล้วก็ใส่รองเท้าทุกครั้งเมื่อเราซ่อม เด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำฝากเพื่อนๆเกี่ยวกับการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไม่ได้ดีจะนำฝากเพื่อนอีก คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ